ฮะ น้องตันเฮ็ดหยังลูก น้องตันชังพ่อติ ชังบ่ ชังอีพ่อบ่ ชังพ่อเนาะพ่อหนีเที่ยวเนาะ ชังบ่ เฮาบ่ต้องเว้านำพ่อเลยเด้อ เฮาบ่ต้องเว้านำพ่อเลย เฮาชังพ่อ บ่ต้องเว้านำพ่อเด้อ บ่ต้องเว้านำพ่อ แม่บอกบ่ต้องเว้านำพ่อ พ่อกลับมาบ้านไล่หนีเด้อ บ้านไล่พ่อหนีเด้อ โอเคเลย ไล่พ่อหนีไปเลย ไปอยู่ไสก็ไปอยู่ บ่ต้องมาหาลูก เออ ลูกย้านโควิด ลูกย้านโควิดเด้อ ไล่หนีเลย เออ อีพ่อไปเที่ยวทะเลเด้อ เออ ไล่หนีเลยเด้อ บ่ต้องให้เข้าบ้านเลยเนาะ เออ พ่อบ่ต้องให้เข้าบ้านเลย เนาะ โอเค โอเค เออ